วันนี้เราจะคุยกันเรื่องปุ๋ยนะคะ สัญญาณจากอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ วันนี้คุยเรื่องปุ๋ย
ปุ๋ยนะคะ
เนี่ยมันมีปัญหาเยอะนะครับคุณสุนันท์ปุ๋ยปลอมปุ๋ยไม่ปลอมคนจริงปุ๋ยปลอมมันไม่ค่อยมีหรอกแต่มันมีปุ๋ยเสื่อมคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในกฎหมายเนี่ยเขาเขียนไว้นิดเดียวนี่ที่เขาเป็นกฎหมายฉบับพิเศษจริงๆที่คุ้มครองชาวไร่ชาวนาก็คือว่าใครขายปุ๋ยเนี่ยที่ไม่ได้คุณภาพคือที่ไหนคือจะอาจจะเรียกว่าปุ๋ยปลอมนะครับหรือปุ๋ยเสื่อมคุณภาพเนี่ยไม่ว่าจะรู้หรือไม่ก็ตามว่าปุ๋ยนั้นปลอมหรือไม่ปลอมหรือเสื่อมคุณภาพมีความผิด มันเป็นกฎหมายพิเศษจริงๆว่าคนที่ดูแลเกษตรกรเนี่ยจะต้องเข้าใจตรงนี้ในหลักการเนี่ยผมบอกจริงๆกรมวิชาการการเกษตรเนี่ยน่าจะต้องกำหนดว่าปุ๋ยเนี่ยผลิตแล้วมันจะเสื่อมคุณภาพเมื่อไหร่เมื่อเสื่อมคุณภาพมาแล้วห้ามขายให้บริษัทผู้ผลิตเอากลับไปถ้าทำได้อย่างนั้นเนี่ยชาวไร่ชาวนาจะปลอดภัยนะครับนอกจากแก้ปัญหาเรื่องของการปุ๋ยปลอมแล้วหนึ่งจะทำให้พืชผลดีด้วยจริงๆอยากจะฝากไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องอะว่ากำหนดได้ไหมปุ๋ยหนึ่งกระสอบจะใช้ได้สักถึงเมื่อไหร่ปกติมันจะประมาณ10
ค่ะ
เดือนถ้าเกิน10 เดือนแล้วมันก็จะเสื่อมแต่พอปุ๋ยเคมีครับอันนี้ก็ฝากเป็นข้อสังเกตไว้วันนี้คุณสุนันท์มีคำถามไหมครับ
ค่ะ หลายคำถามเลยค่ะอาจารย์เริ่มที่คุณศิวะนะคะคุณศิวะบอกว่ากรณีหญิงที่ไปหลอกแต่งงานกับผู้ชายแล้วเธอเก่งมากเลยเธอหลอกได้ตั้ง10
เชิญครับ
กว่าคนเนี่ยนะคะเขาก็สงสัยว่าเดี๋ยวถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตัวมาเนี่ยนะคะ
ครับ
จะถูกดำเนินคดีในข้อหาอะไรยังไงเหรอคะอาจารย์
คือข้อหาที่มันดำเนินคดีได้อย่างเดียวก็คือน่าจะเป็นข้อหาฉ้อโกงฉ้อโกงคือไม่ประสงค์จะแต่งงานจริงเพียงแต่เอาตัวเขาแลกก็เหมือน กับเวลาผู้ชายไปเที่ยวในคงในผับแล้วไปโดนผู้หญิงหลอกพามานอนด้วยพอเผลอหลับปั๊บก็หยิบของไปมันก็เหมือนกันครับเพียงแต่เรื่องนี้มันใช้ระยะเวลานานและได้ของชิ้นใหญ่ไปครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไม่ทราบมีปมในใจอะไรหรือเปล่านะคะทำได้ทั้ง10 กว่ารายแบบนี้นะคะ ท่านต่อไปคุณชูชัยอาจารย์บอกว่าอยากจะทราบว่าการประมูลในรูปแบบที่เขาเรียกกันว่า e-auction นะคะประมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับรัฐและเอกชนเนี่ยการประมูลแบบนี้ถือว่ามีความโปร่งใสหรือไม่อะค่ะอาจารย์
ครับ 90% 90% ดีขึ้นเพราะว่ามันประมูลกันทางระบบคอมพิวเตอร์มันไม่ได้ประมูลกันโดยตรง
ค่ะ
แต่นี้มันจะมีการเสนอกันโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องของใครครับ
ค่ะ แล้วก็คุณศิวะนะคะเอาเดี๋ยวขอไปคุณศิวะไปแล้วคุณอัจนาค่ะคุณอัจนาบอกว่าสามีที่จดทะเบียนสมรสด้วยกันเรียบร้อยแต่ปรากฏว่า นะเพิ่งทราบว่าเขาแอบไปซื้อรถให้ผู้หญิงคนหนึ่งซื้อด้วยเงินสด นะรถราคาเป็นหลักล้านแล้วก็ใช้เป็นชื่อผู้หญิงคนนั้นเธอก็เลยปรึกษามาว่าเธอสามารถฟ้องเรียกครึ่งหนึ่งของเธอกลับคืนมาได้หรือเปล่าคะ
ครับ ถ้าพิสูจน์ได้ก็เรียกได้ครับถ้าพิสูจน์ได้ว่าเงินก้อนนั้นเงินสามีเราเป็นคนออกเราก็เอาคืนได้
ค่ะ แล้วก็คุณนิดาบอกว่าเอารถกระบะตู้ทึบไปร่วมกับบริษัทโลจิสติกแห่งหนึ่ง นะเพื่อจะทำงานด้วยกันแล้วก็มีข้อตกลงว่าทางบริษัทจะหักเงินได้ 1% กับทางเจ้าของรถทุกวันที่1และ15ของเดือนเพื่อเป็นการชำระภาษีให้กับทางรัฐนะคะแล้วก็บอกว่าจะออกใบกำกับภาษีให้ทุกครั้งแต่ปรากฏว่า
ครับ ครับ
จนถึงทุกวันนี้เนี่ย4 ปีแล้วค่ะอาจารย์ไม่เคยได้รับใบกำกับภาษีเลยนะคะก็เลยสงสัยว่าอย่างนี้เราสามารถที่จะฟ้องบริษัทที่ว่านี้ได้หรือเปล่าคะ
นะ ได้ครับคือเราไม่รู้ถ้าข้อตกลงเป็นอย่างนั้นเราก็ดูที่สรรพากรก่อนว่ามีไหมถ้าไม่มีก็ดำเนินการฟ้องร้องตามข้อตกลงครับ
ค่ะ คุณเอกชัยบอกว่าลูกสาวอายุแค่12 ปีเท่านั้นเองนะคะโดนผู้ชายคนหนึ่งอายุ16 ปีกระทำชำเรานะคือก่อนหน้านี้เด็กเขาติดต่อกันทาง
ครับ
Facebook แล้วคุณเอกชัยก็มีหลักฐานการตรวจร่างกายลูกสาวจากโรงพยาบาล
ครับ
นะว่าเหตุเกิดขึ้นจริงซึ่งทางครอบครัวของฝ่ายชาย
ครับ
ก็เหมือนจะท้าบอกให้ไปดำเนินคดีเลยนะพอไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าต้องรอขออนุมัติหมายศาลก่อนแต่ว่านี่มันผ่านมาจะครึ่งปีแล้วยังไม่มีความคืบหน้าเขาก็เลยถามมา3ข้อค่ะอาจารย์ข้อที่1ก็คือว่าคดีนี้อายุความมันนานขนาดไหนคะ
ครับ ครับ โอ้ยยังไม่ขาดนะครับถ้าครึ่งปียังไม่ขาด
ยังได้อยู่
แจ้งความแล้วยังไม่ขาดครับ
ค่ะ
ได้เป็นสิทธิ์เลยครับ
และ นะคะแล้วก็เขาบอกว่าฝ่ายชายอายุ16ปียังเป็นเยาวชนเนี่ยเราสามารถดำเนินคดีได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับดำเนินคดีได้แจ้งความร้องทุกข์แล้วดำเนินคดีได้ครับผม
ค่ะแล้วก็เรื่องของการเรียกร้องถามว่าแล้วเราจะเรียกร้องอะไรได้บ้างอะคะอาจารย์
ได้ครับเรียกร้องค่าเสียหายตาม 44/1 จริงเรื่องนี้ไม่รู้โรงพักไหนนะถ้ายังไงก็ลองติดต่อไปที่
ค่ะ
สถานีตำรวจก่อนว่าไปถึงไหนแล้วถ้าไม่ได้ความยังไงเนี่ยเอารายละเอียดมาเดี๋ยวจะตามให้ครับ
ค่ะคุณพัชราเธอบอกว่าเปิดให้เช่าหอพักนะคะทีนี้เมื่อ3 ปีก่อนเนี่ยมีเหตุฆาตกรรมมาเกิดขึ้นในหอพักเธอนะก็ข่าวดังมากเลยทำให้ผู้เช่าน้อยลงไปผิดหูผิดตาปลายปีต่อมาเนี่ยก็
ครับ ครับ ครับ
มาเปิด หอพักใหม่นะคะโดยทางรปภ.ของหอพักนั้นเนี่ย โดยทางรปภ.ของหอพักเนี่ยนะคะปรากฏว่า เอาข่าวหอพัก นะที่เคยมีการฆาตกรรมเนี่ยนะคะนะไปพูดนะก็เลยสงสัยว่าการที่รปภ.ไปพูดแบบนี้เนี่ยเธอสามารถดำเนินคดีข้อหาอะไรได้บ้างอะคะอาจารย์
อืม ครับ ดำเนินคดีถ้าเป็นถ้าในทางแพ่งเนี่ยมันฟ้องเรียกค่าเสียหายได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนในคดีอาญาเนี่ยอาจจะยังก้ำกึ่งอยู่ว่าเป็นการใส่ความและไม่ก็มันก็ไม่ได้ใส่ความแต่ว่าเขาไปพูดยังไงต้องดูรายละเอียดอีกนิดนึงครับ
ค่ะแล้วก็เธอบอกว่าไม่เคยฟ้องร้องดำเนินคดีกับใครนะขอคำแนะนำอาจารย์ด้วยว่าถ้าจะต้องฟ้องต้องทำยังไงคะ
ฟ้องก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานแล้วติดต่อหาทนายถ้าไม่มีทนายก็ลองไปที่เนก็ได้ครับจะได้แนะนำถูกครับ
ค่ะ คุณชวพรบอกว่าขับรถจักรยานยนต์มาตามปกติปรากฏว่าโดนรถอีกคันหนึ่งชนซึ่งเธอเนี่ยไม่เป็นไรนะแต่ว่าคู่กรณีบาดเจ็บทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็
ครับ ครับ
ไม่ฟันธงว่าใครผิดนะถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ย เธอก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทางคู่กรณีจะเอาผิดเธอได้ไหมเพราะว่าเจ็บมากกว่า นะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เรียกไปไกล่เกลี่ยแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเนี่ยนะก็ยังไม่สรุปก็เลยกลัวว่าจะถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายเพิ่มเติมมาค่ะอาจารย์
ครับ ไม่หรอกครับเจ็บมากเจ็บน้อยมันไม่ได้เกี่ยวกับใครประมาทหรือไม่ประมาทบางทีคนเจ็บมากอาจจะประมาทก็ได้ครับเพราะงั้นถ้าเขายังไม่ได้แจ้งข้อหามาหรือส่งสำนวนอัยการก็ยังเฉยๆอยู่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะคือต้องดูที่ลักษณะการเกิดเหตุมากกว่าใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับ
อ๋อค่ะคุณสมศักดิ์บอกว่าได้รับมรดกเป็นปืนลูกซอง นะปรากฏว่าหาเอกสารการครอบครองของคุณพ่อไม่เจอก็เลยสงสัยว่ากรณีแบบนี้จะต้องทำยังไงอะคะคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ ดูเลขปืน ดูเลขประจำปืนนะครับแล้วไปคัดที่ทะเบียนอาวุธปืนได้ครับ
เลขปืนนะคะ ค่ะ แล้วก็คุณนุกูลบอกว่า ก่อนหน้านี้เคยทำงานบริษัทปรากฏว่าบริษัทเลิกจ้างก็ไม่ได้ทำงานมาเกือบ3
ครับ
ปีแล้ว นะก่อนหน้านี้เรื่องภาษีนะคือบริษัทเป็นคนจัดการให้พอเลิกจ้างปั๊บก็ไม่ได้ไปดำเนินการอะไรเลยเขาก็เลยถามมาว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมเขาต้องไปดำเนินการอะไรหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ฮะ ไม่มีหรอกครับถ้าเขามีเขาก็ทวงมาแล้วภาษีนะภาษีที่นี่อาจจะพอเราเลิกจ้างแล้วล่ะเราไม่ได้ยื่นแบบเราก็คงไม่เป็นไรแต่ตามปัญหาคือเคยยื่นแบบไว้หรือไม่เท่านั้นเองถ้าเคยยื่นแบบเดี๋ยวเขาก็ตามมาเองครับ
ค่ะ แล้วก็คุณอิสระบอกว่าเพื่อนมาขอยืมเงินไปหลักแสนนะไม่ได้ทำสัญญาอะไรกันไว้นะคะแต่ว่ามีพยานรับรู้รับเห็นวันที่ส่งมอบเงินให้เพื่อนก็เลยสงสัยว่าถ้าเพื่อนเบี้ยวหรือว่าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะเอาคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยไปเป็นพยานฟ้องร้องได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ไม่ได้ครับกฎหมายต้องการพยานหลักฐานเอกสารครับลายมือชื่อผู้รับผิดไม่ต้องการพยานบุคคลครับ
ค่ะ คุณกำพลบอกว่าเมื่อเช้าดูข่าวมีเด็กนะอายุแค่12 ปีเท่านั้นเองนะคะไปขโมยจักรยานเขาก็เลยสงสัยว่าเด็กอายุขนาดนี้
ครับ
นะแล้วกฎหมายจะทำยังไงกับเด็กอายุเท่านี้ 12 ปี
ก็ ครับก็เด็กมันดำเนินคดีแล้วอบรมนิดหน่อยแล้วก็เรียกพ่อแม่ทำทันบนครับเด็กไม่ต้องรับโทษครับ
ค่ะค่ะแล้วก็ท่านสุดท้าย
ครับ
คุณ เสนานะคะคุณเสนาบอกว่า นะมีปืนแบบไม่มีทะเบียนเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าได้มาจากญาติอีกทีหนึ่งทีนี้ถ้าจะไปทำให้ถูกต้องเนี่ยไปขอจดทะเบียนให้เรียบร้อยไม่ทราบว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ครับ ไม่ได้ครับปืนถ้าไม่มีทะเบียนเนี่ยไม่มีหลักฐานมันตั้งแต่ต้นเนี่ย
ค่ะ
ทางราชการไม่ออกให้ครับ
อ๋อค่ะ
ก็มีหลักฐานการซื้อขายและหมายเลขทะเบียนประจำปืนอะไรเรียบร้อยแล้วถึงจะออกให้ครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ควรจะทำยังไงดีคะอาจารย์ถือปืนแบบไม่ถูกต้องไว้เนี่ยค่ะ
คือดูเลขมีเลขทะเบียนไหมนะครับถ้าไม่มีเลขทะเบียนต้องหาที่มาบางทีถ้าปืนมันถูกต้องเนี่ยมันจะมีหลักฐานการได้มา ทีนี้ถ้าไม่มีเนี่ยต้อง มันมีสองอย่างไม่ทิ้งก็ต้องเก็บ
ค่ะ
จะปลอดภัยที่สุดครับ
ค่ะนะวันนี้เข้ามาทั้งหมด 11 คำถามค่ะ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้คุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด